อ่าวันนี้นะคะ คุณป้านกจะมาทำตัวเป็นเหมาเจ๋อตุงของเมืองไทยให้ซะหน่อยนะคะทำลายวัฒนธรรมไม่ได้ทำมาทำลายนะคะ แค่อยากจะปรับแล้วก็จูนสมองของคนชาวไทยให้สมัยนะคะ ในอดีตเราอาจจะมีวัฒนธรรมหรือความเชื่อที่ถูกสะสมมาเป็นร้อยๆปีแล้วค่ะ ให้อ่ามีวัฒนธรรมต้องเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่เกิดก่อนอาบน้ำร้อนน้ำชา แต่ตอนนี้นะคะ มันความคิดมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วจ้ะ เพราะอะไรล่ะจ๊ะ เพราะสิ่งที่ในอดีตสะสมความคิดความเชื่อในสมองเอาไว้นะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดแล้วนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่ถูกในสมัยเฉพาะยุคเวลานั้น แต่ยุคสมัยนี้นะคะ คนมีความคิดและตรรกะเพิ่มขึ้นหลายๆมุมมอง จึงมองในคนละแง่มุมด้วยเหตุและผลแตกต่างกันค่ะอ้าวสำหรับวงจรชีวิตที่ป้านกจะให้เรียนรู้นะคะ มันเป็นวงจรชีวิตที่มีความเป็นสุขมาก มันเริ่มจากตัวเราเองอันดับแรกค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยายไปสู่ครอบครัว ในการขยายไปสู่ครอบครัวก็เกิดจากความผูกพันสายใยรักของครอบครัวเราเองนะคะ จากนั้นก็เริ่มจากขยับจากครอบครัว ก็ก้าวเข้าไปสู่ญาติมิตรสหายของเรานะคะ ญาติของเรานะคะ ก็ด้วยการเป็นสายสัมพันธ์เป็นห่วงโซ่ในเรื่องของลุงป้าน้าอาอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่เพื่อน เพื่อนที่แท้จริง เพื่อนกิน เพื่อนเล่น ก็เรื่อยความเป็นมิตรภาพเนี่ยแหละค่ะไอ้สิ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดเกี่ยวโยงให้กับเราระหว่างเพื่อนด้วยความว่ามิตรภาพนะคะ และลำดับต่อไปมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเป็นโซเชียลสังคมระดับใหญ่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นระดับประเทศระดับโลกหรือระดับจักรวาลนะคะ ถ้าอันไหนเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ก็จะเชื่อมโยงด้วยคำว่าการแบ่งปันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนี่แหละค่ะ กล่าวใจที่จะอยู่กันอย่างเป็นสุขได้ วงจรสายสัมพันธ์เหล่านี้นะคะ มันผูกมัดเป็นเชือก และเมื่อเราสุดสายป่านถึงเวลาอวสานคืนกลับสู่สภาวะธาตุทั้งสี่ของเรานะคะ มันก็จะมีชีวิตที่ไปอย่างสงบสุข และก็มีคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมจ้าและไอ้คำสี่ประโยคนี้ไม่ว่าจะคำว่าผูกพัน ไม่ว่าจะคำว่าสายสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคำมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเอื้ออาทรคำสี่คำนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังอยู่ในหัวหรือก็อยู่ที่ใช้สะสมกันมา เข้าไปในโซนประสาทจิตใต้สำนึกรู้ของตัวเราเองนี่แหละจ้ะและเมื่อจิตใต้สำนึกนะคะ คิดในเรื่องที่เป็น โพสิทีฟ นะคะ คือคิดในสิ่งที่เป็นคุณนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์มนุษย์โลกและก็ทุกชีวิตโลกนะจ๊ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ว่าเราไปนั่งขอพรวิงวอนหรือว่าไหว้หรือว่าเดือรัตธิอะไร หรือว่า ตามศาสนาต่างๆนานานะคะ แต่มันเป็นแค่องค์ประกอบมาเพื่อจะมาปรับขัดเกลาแล้วก็เป็นหลักปฏิบัติแนวทางให้กับจิตใต้สำนึกเราเท่านั้นเองนะคะ เพื่อเอาไปวิวัฒนาการ ต่อยอดให้มีการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข แต่ถ้าสิ่งทั้งมวลทั้งหลายนะคะในชีวิตใบโลกใบนี้โดยสมัครโดยส่วนใหญ่นะคะมันจะเกิดจากมวลมนุษย์ซะมากกว่านะคะที่เป็นต้นตอของสาเหตุทุกเรื่อง เพราะมนุษย์นะคะมีสมองใหญ่โต มีตรรกะที่มากมาย เพราะสมองมนุษย์นะคะมีเซลล์สมองรับรู้โดนประสาท เราใช้โซนประสาทซีกซ้ายและซีกขวาในการใช้สั่งการสั่งจิต เป็นตัวควบคุมให้กับสม สมองสั่งการให้ร่างกายทำสิ่งปฏิกิริยาต่างๆ พฤติกรรมต่างๆ ออกมาแสดงต่อสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราเองเช่นกันนะคะ และการที่จะมีชีวิตที่เป็นสุขได้นะคะ ในวงจรชีวิตต้องแบบความเชื่อใหม่นะคะ คุณไม่ต้องไปนั่งขอวิงวอนที่ไหนค่ะ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ จากจิตใต้สำนึกรู้ของตัวเองเท่านั้นแหละค่ะ เป็นพลังวิเศษ และก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะคะ คุณจะคิดดีคุณก็ได้ผลลัพธ์ดี คุณคิดร้ายคุณก็จะได้ผลลัพธ์ร้าย นี่แหละค่ะคือธรรมชาติเป็นผู้กำหนดให้เราเรียบร้อยแล้ว เว้นแต่ว่าคุณมองข้ามและมองผ่านไปเองเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวญาติพี่น้องตัวเราเองสังคมหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ อยู่กันด้วยคำว่าจิตใต้สำนึกรู้ชอบแล้วนะคะ คุณก็จะอยู่ในโลกใบนี้ที่มีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็โดยรวมของสิ่งมีชีวิตทุกมวลค่ะ